เป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีนะคะ ต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกันนะคะ
ย้อนวัยนะคะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ
ไม่วันนี้ม้ากับลุงน้อยเป็นผู้ปกครองโบซึ่งโบทำตัวเป็นเด็กหนึ่งวัน
ค่ะวันนี้วันเด็กก็จะพาลูกๆมาทานข้าว
กลาง
สั่งหมดนี่เลยได้ไหมคะ อ่ะเป่ายิงฉุบใครชนะได้กินคนแรกเป่ายิงอ่ะเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
นะ
โบว์กัญญารัตน์เย้ ไฮ ทุกคนคะสวัสดีค่ะในวันนี้นะคะเป็นวันที่ เป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีนะคะ ต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกันนะคะ
วันนี้นะคะเป็นวันที่เรานะคะต้อง วันเด็กนะคะก็คือเราเนี่ยอยากที่จะแบบว่าอยู่ใกล้ชิดนะคะกับผู้ปกครองของเรา ผู้ปกครองของเรานะคะนั่นก็คือคุณลุงคุณแม่นะคะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะได้ฤกษ์งามยามดีนะคะพาท่านออกไปทานข้าวเต้จะพาออกไปปกติไม่ได้วันนี้เราก็เลยทำตัวเป็นเด็กหนึ่งวันละกันเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะย้อนวัยนะคะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะลุงน้อยเซฮายหน่อยสวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติอวยพรเด็กๆหน่อย
ขอให้เด็กๆทุกคนจงเรียนเก่งๆนะ เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะ
โอเคเดี๋ยวไปกันบ๊ายบายอ่ะไปเลยนะไปเลยและตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
เซ็นทรัลพระรามเก้าพระรามเก้า
เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์ เฮ้ยเซ็นทรัลพระรามเก้า
ก็คือเดี๋ยวตอนนี้ใช่ไหมเราเนี่ยจะทำตัวเป็นเด็กหนึ่งวันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหาอะไรกินและเราได้ทำการโหวตเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเราจะกินร้าน
เส้น
เซนเป็นเซนอิซากายะนะคะเป็น festival นะคะก็คือสะดุดตามากมันจะเป็น festival ช่วงนี้นะคะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างทุกคนเขามีเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ก็มีนะคะที่นี่อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราได้
มาแล้วสวัสดีครับเพื่อน
<laughs> เราหวัดดีตั้งแต่ที่บ้านแล้วคือตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านเซนจะบอกว่าตอนนี้เขามีแคมเปญเป็นอิซากายะซึ่งอิซากายะเนี่ยเป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นที่เขาเนี่ยเอากลิ่นอายของความเป็นอิซากายะที่แบบเขาเรียกว่าเป็นร้านอาหารที่เอาไว้สังสรรค์กันนู่นนี่นั่นเขาก็ยกมาไว้ที่เซนเราต้องสนุกหน่อยนะ <laughs> คือแบบเอาไว้ให้แบบคนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดอยากนั่งกินกับเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะกินกับครอบครัวก็ได้
พูดพูด พูด ฟัง
เป็น feel แบบเสียบไม้แล้วก็มีปิ้งบ้างอะไรบ้าง เป็นสไตล์อิซากายะ
รู้จักไหมอิซากายะคืออะไร
ร้านสังสรรค์
อิซากายะคืออะไร
ร้านสังสรรค์ค่ะร้านสังสรรค์ค่ะจากครอบครัว
มาตามเลย
<laughs> เอาใหม่อิซากายะคืออะไร
ร้านสังสรรค์ครอบครัวใครที่แบบ
ที่ไหนอยู่ประเทศอะไร
ประเทศไทยไงประเทศไทยไง
ประเทศไทยอ่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูเมนูกันว่าวันนี้คือวันนี้เป็น feel แบบเราจะเป็นวันเด็กใช่ไหม
เราไม่ต้องล้างจานแล้ววันนี้
ใช่ใช่
ไม่วันนี้ม้ากับลุงน้อยเป็นผู้ปกครองโบซึ่งโบทำตัวเป็นเด็กหนึ่งวันเพราะฉะนั้นม้ากับลุงน้อยจัดการเลยนะโบไม่จัดการเลยนะ
<laughs>
อ่ะ1 2 3
วันนี้วันเด็กก็จะพาลูกๆมาทานข้าว
จัดการ
ใช่ไหมวันนี้โบเป็นลูกใช่ไหม
อ่ะแล้ววันอื่นมาเป็นอะไร
เป็นลูกเหมือนกัน เป็นเด็ก
<laughs> ไม่ได้เนาะเดี๋ยวขอดูเมนูดีกว่าค่ะขอดูเมนูหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านเซนมีโปรโมชั่นใหม่มาแนะนำนะคะลูกค้าเป็นเซนอิซากายะ
ค่ะ ค่ะ
Festival นะคะ อร่อยสุขหลากหลายสไตล์อิซากายะนะคะ
อ๋อ
มีเมนูมากมายให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ ขอแนะนำเป็นมันปูญี่ปุ่นย่างนะ
ค่ะ
อ
คะ ลูกค้าแล้วก็คุชิ
ื ม
ตอบ
ยากิรวมนะคะ
ชอบ
ค่ะงั้นเรามาทั้งทีสั่งหมดนี่เลยได้ไหมคะ เอาแบบทั้งเมนูเนี้ยคือสั่งหมดเลยเทศกาลอิซากายะขอหมดนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ใครจ่ายตังค์
ลุงน้อยไง มาเสิร์ฟแล้ว
ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะคุชิยากิรวมค่ะลูกค้า
อันนี้เป็นอะไรนะคะ ว้าว อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเรารอให้ครบทีเดียวก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยกิน
มาแล้ว
อ่ะและตอนนี้เป็นเวลาที่ลุงน้อยใฝ่ฝันขอบอกก่อนว่าตอนนี้เราจะผัดกันคือตอนแรกอะโบจะเป็นเด็กใช่ไหมแต่โบคิดว่าแบบเอ๊ะถ้าโบเป็นเด็กมันจะสนุกอะไรก็เลยจะให้หมากับลุงน้อยอะย้อนเป็นวัยประมาณ
อ๋อเป็นเด็กเป็นเด็ก
10 ขวบที่แบบเป็นเด็กอีกครั้งไม่ได้นะคะต้องรอนะคะ
คือจะให้ย้อนกลับไปเป็นวัย10 ขวบอีกครั้งหนึ่ง
งงแล้วต้องทำอะไรอ่ะเมนูแรกขอเป็นครีบปลากระเบนย่างก่อน
ครีบปลากระเบนย่าง มีกลิ่นหอม รสชาติหวานๆเหนียวหนึบทานคู่กับมายองเนสโรยด้วยพริกป่นญี่ปุ่น ราคาเพียง 180 บาท
อ่ะในระหว่างรอจะมีเป็นมันปูย่าง
โบไปก่อนนะ
ไม่ได้ลุงเด็กชายนกรอนี่จะเป็นมันปูย่างนะคะซึ่งน่ากินมาก
<laughs> โอ้
มันปูย่าง กลิ่นหอมของมันปูเดือดปุดๆคลุกเคล้าเครื่องให้เข้ากันจนได้กลิ่นหอมของมันปูอ่อนๆ ราคาเพียง 180 บาท
อ่ะเป่ายิงฉุบใครชนะได้กินคนแรกเป่ายิงอ่ะเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
ฮะ
เด็กชายนกได้กิน
ออกอย่างนี้ไม่มีทางชนะ
เด็กชายนก เราก็ไม่คิดหาวิธีสู้เขาอ่ะเด็กชายนกได้กินก็ภูมิใจไหม
จำไปใช้ได้
เดี๋ยวทำให้นะคะแบบนี้นะคะ
แล้วต้องแบบความเป็น food blogger อะเราต้องบรรยายทุกอย่างที่แบบจากประสบการณ์วันหนึ่งปีที่เราทำร่วมกันมาอะ
กิน เคี้ยวได้
อร่อย
เดี๋ยวโบตามไป
เหนียวนุ่มพอดีพอดีมันมีกลิ่นของความหอมอยู่ข้างใน
กินอะไรอะเอา
ความหอมเนี่ยคือกลิ่นอะไร
กลิ่นปลา
แตกต่างจากปลาอื่นยังไง
อธิบายไม่ถูก
ขอบีบเลมอนนิดนึง
เออ
เออ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเปิดประสบการณ์ใหม่หวานมากแล้วมากินกับมันๆอ่ะมันมายองเนสแล้วก็บีบเลมอนไม่แต่มาต้องลองที่เกรียมๆแบบมาแกที่พวกกินอ่ะเฮ้ยโคตรอร่อยเลยมีความกรอบเล็กๆแล้วข้างในหนึบๆเด็กชาย
ก็กรอบ พอพอพอ
ม่วยเด็กหญิงม่วยคือตอนแรกต้องบอกก่อนว่าเปิดประสบการณ์เพราะว่าเขาอ่ะจะค่อนข้างแบบเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเป็นปลาแห้งอย่างเงี้ยแล้วเราไม่คิดว่าเขาจะอร่อยอ่ะแต่พอกินเข้าไปอ่ะมันจะมีความกรอบนอกแล้วก็หนึบข้างในแล้วก็หวาน
เออ ตอนแรกนึกว่าจะเคี้ยวไม่ได้ไง
ต้องรอให้สุกนะถ้าเกิดน้องยังแบบยังไม่เกรียมแบบพอดีอ่ะเนี่ยเราจิ้มมายองเนสเยอะคือแบบ feel good มากแล้วต้องอันนี้ด้วยนะเลมอนนิดนึง
เราจะกินแต่เมนูนี้
อ่ะ
อร่อยมาก
เออ
โอ้โห
เข้าทางเข้าทาง
อร่อยมากต่อไปเป็นกุ้งหวานญี่ปุ่นคาราอาเกะ
โอ้โห
กุ้งหวานญี่ปุ่นคาราอาเกะ กุ้งหวานอามาเอบิส่งตรงจากญี่ปุ่น มีรสชาติหวานจากธรรมชาติคลุกแป้งคาราอาเกะ และทอดกรอบราคาเพียง 160 บาท
หยิบขึ้นมาตรงนี้ แล้วทำแบบนี้
กุ้งหวานไปแล้ว กรอบไหม
โห อร่อยมากคือมายองเนสเนี่ยจะมีความมันใช่ไหมแล้วตัวกุ้งเนี่ยก็จะมีความแบบ
คือเคี้ยวได้หมดเลยเคี้ยวได้หมดเลยใช่ไหม
หอม มันจะเป็นความมันๆหอมๆแล้วก็เค็มเล็กๆแล้วก็เปรี้ยวหน่อยๆของเลมอน
ไม่มันสุกแล้วนี่
อืม
หนูอันนี้อร่อยมากตายตายตายอย่างนี้ตายต่อไปนี่คือปอเปี๊ยะไส้กุ้งไบโอบะและปูอัดครีมชีส
ปอเปี๊ยะไส้กุ้งไบโอบะและปูอัดครีมชีส กุ้งห่อด้วยไบโอบะและปูอัดครีมชีสห่อด้วยแป้งปอเปี๊ยะทอดกรอบสีเหลืองทอง กินคู่กับมายองเนสราคาเพียง 180 บาท
นี้ให้มาม่าจิ้มเลย ไป
อร่อยนิ่มนิ่มนิ่มตัวนี้
ในส่วนของตัวนี้จะเป็นปูอัดครีมชีสนะคะ
มันจะหอมอ่ะหอมข้างในอ่ะโบ
โอ้โห
มีกิมจิไอ้นี่
โอ้โห หูยปูอัดครีมชีสอร่อยมากตัวปูอัดข้างในอ่ะ ก็คือปูอัดแล้วก็เขาจะมีความเป็นครีมชีสอยู่ข้างในแบบเป็นครีมแบบกัดเข้าไปแล้วก็จะมีความนุ่มข้างในแต่ตัวกุ้งอ่ะก็คือจะกรอบเลยแต่ตัวนี้จะมีความนุ่มๆข้างใน โอ้ยอร่อยมากนี่เป็นครั้งแรกว่าที่เราแบบมากินที่ร้านเราสามารถกินหมดเคลียร์ได้ขนาดเนี้ย
กินไปเรื่อยๆก่อนเพื่อนกุ้ง นี่
รู้สึกยังไงกับเทศกาลวันเด็กปีนี้คะ
ชอบอยากให้มีทุกวันเลย
อยากเป็นเด็กไหม
เนี่ย
ทำไม
ไม่มีตังค์ใช้เลย
โอ้ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปขออนุญาต
แล้วข้าวจะกินเพราะอะไร
move อันนี้สามารถกินเล่นได้ตลอดนะ
คิดเนี่ยคิดถึงน้องบุ๊กเลย
คือคม ระวังงอมะ อันนี้จะเป็นหอยเชลล์ญี่ปุ่นรวมย่างนะคะ
หอยเชลล์ญี่ปุ่นรวมย่าง หอยเชลล์ญี่ปุ่นตัวโตย่างไฟสุกกำลังดี 3 รสชาติ ไม่ว่าจะเป็นย่างเนย ย่างซอส เมนไตโกะ และย่างมันปูญี่ปุ่นราคาเพียง 290 บาท
หอยเชลล์ทั้ง3อันนี้ย่างไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นย่างมันปู อันนี้จะเป็นย่างเนยของน้อยจะเป็นย่างเนย อันนี้จะเป็นเมนไทโกะเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของเราทั้ง3คน 1 2 หุยตัวใหญ่มาก 3 กิน กิน
อืมอืม
อือหือ อร่อยมาก
โอ้โห
ยอมรับเลย
ของโบจะเป็น feel มันปูแบบจ๋าเลยอะตัวข้างในอะเขาย่างดีมากเพราะว่าไม่แห้งจนเกินไปปกติอะเวลาเราย่างหอยเชลล์อะจากตัวใหญ่มันจะหดเข้าใจปะแล้วมันจะแห้งแต่คนเนี้ยข้างในคือแบบ
มันชุ่มฉ่ำมันมีรสชาติมันแบบบอกไม่ถูกอ่ะ
ใช่ อันนี้คือแย่งกันพูดแล้ว ต่อไปนะคะจะเป็นคุชิยากิรวมนะคะ ขออนุญาต ตัวเลมอนอะทำให้แบบมีความเปรี้ยวแล้วตัดแบบความเป็นครีมได้ดีมาก
อืม
และหอม
คุชิยากิรวมมีด้วยกันทั้งหมด 5 เมนูนะคะทุกคน นั่นก็คือ ปลาแซลมอนเสียบไม้ย่างเมนไตโกะ กุ้งเสียบไม้ย่าง ไก่เสียบไม้ย่าง ไส้กรอกอิราบิกิ และหน่อไม้ฝรั่งเสียบไม้ย่าง และเบคอนห่อหน่อไม้ฝรั่งเสียบไม้ย่าง ราคา 280 บาทเท่านั้น
อืมโบซ้ำซ้ำ
อร่อยไหม
อร่อยมากมันมีรสชาติแบบว่าหอมเนยหอมอะไรแบบ ข้างใน
แล้วระหว่างนี้นะขอตบด้วยตัวนี้หน่อย
อ่ะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นถั่วแระญี่ปุ่นผัดพริก
ถั่วแระญี่ปุ่นผัดพริกถั่วแระญี่ปุ่นให้รสชาติเค็มนิดๆเผ็ดหน่อยๆถูกใจคอกับแกล้มแน่นอนมาในราคาเพียง85 บาทเท่านั้น
เป็นไง
มีความเป็นถั่วแระที่มีความเผ็ดนิดๆ
ทำไมอร่อยทุกอย่างเลย
อันนี้เป็นเมนูกินเล่นได้เลยต่อไปนี้จะเป็นมันปูนะคะอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู นี่อุ้ยตีไข่ให้แตกนะคะอุ้ยทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยเสร็จแล้วนะนี่อุ้ยทุกคนน่ากินมาก
เดี๋ยว ยังร้อนอยู่ ควันขึ้นเลย
โอ้โห
อร่อยมากเลยค่ะ
ความจริงอาจจะกินเปล่าๆก็ได้นะแต่ว่ากินกับข้าวก็ได้
อร่อยอ่ะหอมมากเลยอ่ะ
นี่ถือว่าขออนุญาตเลยทีเดียวเชียว
ทำไมมันอร่อยเอา เขาทำอาหาร
โอ้โห มันกำลังพอดีอ่ะทุกคนมันไม่เค็มเกินไปอ่ะคือกินเล่นได้อ่ะ
ยำปลาซาบะดองอาบุริกับปลาซาบะดองเนื้อแน่นๆคลุกเคล้ากับน้ำยำสไตล์ญี่ปุ่นเพิ่มความจัดจ้านด้วยพริกกระเทียมและตะไคร้ซอยราคาเพียง240 บาท
เวลาเรากินเราต้องแบบมีเครื่องเคียงอะไรอย่างเงี้ยให้พอมีแล้วกิน ปลาซาบะเป็นปลาซาบะเลยอ่ะเอาก็ปลาซาบะงง ไม่แข็งแล้วก็มีความนุ่มแล้วก็มีความหอมเล็กๆส่วนตัวยำอ่ะไม่ได้กลบกลิ่นปลาซาบะเลยก็ยังมีความเป็นปลาซาบะอยู่อันนี้จะเป็นปลาดิบรวมนะคะคาปาชิโอนะคะนี่
ปลาดิบรวมคาปาชิโอคัดสรรเมนูปลาดิบรวมสดสดใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนทูน่าอากามิและหอยเชลล์ญี่ปุ่นเพิ่มความสดชื่นด้วยน้ำจิ้มยูสุพอนสึและสาหร่ายไซโคเขียวแดงราคาเพียง360 บาท
สาหร่าย
นี่ใช้คาร์บอน
อันนี้แม่จะไม่ทานนะพวกปลาดิบ
อยากทราบรสชาติโอ้โหชอบเลย
อร่อยมากตอนนี้เป็นสาหร่าย
มันสดนะ
สดมาก
ปลาสด
และที่สำคัญอ่ะตัวยูสุคือใสมากทุกคนเข้าใจคำว่าใสว่าแบบ fresh มากอันนี้เป็นฮามาจินี่
ชอบอะไรที่เป็นแบบนี้อร่อยถูกใจเลย
ฮามาจิแบบเนื้อนุ่มมากแล้วกลิ่นไม่แรงเลย
ต่อไปนะคะจะเป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นทูน่าอากามิอาบุริพริกไทยดำค่ะเนื้อสีแดงมีไขมันแทรกเล็กน้อยก่อน burn ไฟเล็กน้อยเพื่อเป็นสีสันและมีรสชาติความเผ็ดจากพริกไทยดำไข่ปลาแซลมอนและเพิ่มความอร่อยด้วยน้ำจิ้มยูสุพอนสึสูตรพิเศษจากเซนราคาเพียง290 บาท
มาต้องกินเลย มาต้องกินด้วยกัน
พริกไทยดำอะเนาะทูน่าไม่มีกลิ่นอะไรเลยทุกคนแบบ ตัวทูน่าคือแบบว่าใสมากแล้วตัวที่เป็นพริกไทยดำหอมมากกำลังเข้ากันมากทุกคนอ่ะทุกคนบอกให้ดู texture
นี่แน่บัว
ต้องกินเครื่องเคียงด้วย
วันนี้ก็คือหมดโต๊ะเลยโอเคค่ะทุกคนวันนี้เป็นยังไงคะสองท่าน
สุดยอดเลย
อร่อยทุกอย่างแบบเขาทำได้แบบ
ถูกใจมากเลย
ม้ากับลุงน้อยอาจจะค่อนข้างปลื้มตัว ปลากระเบนนิดนึง
ตอนแรกนึกว่าจะนี่จะเคี้ยวยังไง
ใช่ตอนแรกนึกว่าจะเหนียวแต่ว่า
โอ้มันนุ่มมากเลยอ่ะนุ่มเลยอ่ะ
พอเราย่างไปแล้วอะ ทุกคนคะก็จะบอกว่าวันนี้ก็คือ happy มากๆนะคะได้มาฉลองวันเด็กกับคุณแม่คุณลุงเอา
Happy หน่อยละ happy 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 นะคะ
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทานความเป็นแบบเทศกาลอิซากายะที่เซนนะคะคือไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นนะคะมาที่เซนก็ได้นะคะจะบอกว่าเมนูค่อนข้างหลากหลายมากเลยเนาะมีทั้งหมดกว่า10เมนูด้วยกันก็สำหรับใครที่อยากทานนะคะอิซากายะเป็นเทศกาลแบบอิซากายะแบบนี้ที่ไทยนะคะที่เซนเนี่ยก็สามารถมาทานได้แล้วนะคะเขามีตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแล้ว ใช่
2564 ปีที่แล้วจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 ปีนี้เลยนะคะก็รีบมานะทุกคนเพราะว่าถ้าหมดแล้วเนี่ยเขาก็จะหมดเลยนะคะเทศกาลนี้เพราะฉะนั้นรีบมาทานกันทุกสาขาเลยนะคะของเซนอย่าลืมชวนแบบว่าเป็นครอบครัวก็ได้หรือว่าเพื่อนๆมาสังสรรค์มานั่งฉลองทานอาหารกันก็ได้อันนี้รู้สึกว่าเป็น feel แบบว่าเราทานแล้วเราสามารถแบบมันมี activity ทำอะเข้าใจป่ะแบบว่า
ใช่มันแบบ
ย่างกินนู่นนี่นั่นพูดคุยกันก็ได้
เซนอิซากายะ Festival นะคะอร่อยสุขหลากหลายสไตล์อิซากายะนะคะเรียนเชิญนะคะทุกคนเซนนะคะเซนคือ
เซ็นค่ะเซ็น
ทานได้ตั้งแต่แบบหลากหลายวัยเลยตั้งแต่คุณแม่เราก็ทานได้หรือว่าจะเป็นน้องๆเด็กๆก็ทานได้เนาะหลากหลายมากๆนะคะเมนูก็อย่าลืมนะคะทุกคนคือวันนี้ประทับใจมากขอ3คำให้เซน
ครอบครัวพามาได้เลยค่ะ ถูกใจที่สุด
<laughs> 3 คำให้เซน
อร่อยอร่อย
อร่อยมากครับ
สำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะแล้วก็คุณลุงด้วยนะคะที่พามาเที่ยววันเด็กในวันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเรา3คนนะคะขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะ
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ